มะลิเตี้ย หรือหอมสยามนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ ที่จัดให้ตามคำเรียกร้องของแฟนคลับ FC นะครับ หมิงพันธุ์ข้าวนะครับ และซิกเนเจอร์ที่กำลังมาแรงแซงทุกสายพันธุ์นะครับ นั่นก็คือข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ นี่ครับ อันนี้ทำการคัดเมล็ดพันธุ์ด้วยน้ำเกลือนะครับ เราก็ทำความสะอาดล้างนะครับ สามน้ำนะครับ ก็ทำการผึ่งนะครับ ห้ามเอาไปตากแดดนะครับ ผึ่งในที่ร่มนะครับ นี่ครับ สองสายพันธุ์ดัง สองสายพันธุ์เด่นนะครับ อันนี้จะเป็นข้าวเจ้านะครับ สั้นๆก็คือมะลิเตี้ยนะครับ จุดเด่นซิกเนเจอร์ก็คือ ผลผลิตเป็น 2 เท่าของหอมมะลิ 105 และมะลิ 15 นะครับ ส่วนข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ หอมนานอิ่มทนนะครับ สโลแกนเพิ่นนะครับ หอมจนขวบปีนะครับ อิ่มดนกว่าข้าวปกติทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวต้นเตี้ยคือกันนะครับ ประมาณ 110 เซนนะครับ แบบงามๆแล้วนะครับ ไม่เกิน 120 นะครับ ก็ถือว่าเป็นต้นเตี้ยนะครับ ส่วนเตี้ยของจริงจัดๆก็คือกข 6 ต้นเตี้ยน่าน 59 เบอร์ 18 รวงยาวนะครับ ตัวนี้นำเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรวงยาว ส่วนตัวนี้เป็นน่าน 59 เบอร์ 18 ธรรมดานะครับ รอคัดเมล็ดพันธุ์เป็นลำดับต่อไปนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่นำเข้ามาใหม่นะครับ ข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ ความสูง 150-60 เซนนะครับ บ่แม่นธรรมดานะครับ 150 160 เซนนะครับ แต่ว่าไม่ล้มนะครับ ครับ เดี๋ยวก็พิสูจน์ทราบกันนะครับ เป็นทั้งหมดปีนี้มีอยู่สี่สายพันธุ์นะครับ ฝาก FC แฟนเพจแฟนคลับนะครับ ติดตามนะครับ หมิงพันธุ์ข้าวนำด้วยครับ สำหรับปีนี้จัดให้จุกๆ จัดให้รัวๆนะครับ ตามคำเรียกร้องของ FC นะครับ ลุงป้าอาน้าบ่าว สู่ผู้สู่คน อีพ่ออีแม่เฮานะครับ ที่อยากได้นะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวดีๆ ดังๆนะครับ เด่นๆนะครับ ก็สั่งเข้ามานะครับ นั่นก็คือข้าวหอมสยามหรือว่ามะลิเตี้ยนะครับ แล้วก็ข้าวเหนียวกีบเดียวนะครับ ที่เพิ่มเติมตามคำเรียกร้องนะครับ ส่วนปกติก็จะมีต้น กข 6 ต้นเตี้ยน่าน 59 เบอร์ 18 กับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ เป็นสองสายพันธุ์หลักอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ สำหรับฤดูการทำนาปี 67 ปีนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 4 สายพันธุ์นะครับ สำหรับหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ